ชาโตว์ เดอ นอยซี่ คฤหาสน์ผีสิงกลางป่าใน belgium นั่นคือชาโตว์ เดอนอยซี่ ที่รู้กันอีกชื่อหนึ่งคือ Château Miranda ปราสาทที่สวยงามราวกับเทพนิยาย หากแต่เงียบงันและน่าสะพรึงราวกับมาหลุดจากโลกของทิมเบอร์ตัน ชาโตว์ เดอ นอยซี่ นั้นเริ่มต้นขึ้นในปี 1866 โดยสถาปนิกสร้างให้กับตระกูลขุนนางเก่าของ belgium ตระกูลหนึ่งที่ต้องย้ายออกจากคฤหาสน์เดิม หลังการปฏิวัติฝรั่งเศสในปี 1789 เพราะกลัวการไล่ล่า เมื่อยุคเปลี่ยนผ่านของสู่ความสงบ ตระกูลจึงตัดสินใจสร้างคฤหาสน์ใหม่กลางป่าที่เมืองเซเลสในจังหวัดนามัวร์ ประเทศ belgium โดยเลือกสถาปัตยกรรมโกธิกรีไววัลที่นิยมในยุควิกตอเรีย หอคอยสูง หน้าต่างโค้งแหลม หลังคาทรงสูง หินสีเทาเข้ม ราวกับเทพนิยายที่เงียบงัน เมื่อยุคเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ความสงบ ตระกูลจึงตัดสินใจสร้างคฤหาสน์ใหม่ โดยในเมืองเมืองหนึ่ง และเลือกสถาปัตยกรรม โดยตัวปราสาทมีหอคอยหลักสูงถึง 56 เมตร มีห้องมากกว่า 500 ห้อง รวมถึงห้องบอลลูน ห้องรับแขก ห้องเด็ก และห้องทานอาหาร สร้างบนพื้นที่มากกว่า 220 เอเคอร์ ซึ่งรายล้อมด้วยป่าและภูเขา มีระบบทำความร้อนด้วยไอน้ำสมัยนั้น ซึ่งถือว่าไฮเทคมากในยุคนั้น ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ชาโตว์ เดอ นอยซี่ นั้นถูกยึดครองโดยนาซีเยอรมันใช้เป็นฐานทัพแห่งหนึ่งใน belgium ตระกูลเจ้าของเดิมจึงต้องลี้ภัยกันอีกครั้ง หลังจากสงครามจบ สถานะของคฤหาสน์เริ่มเปลี่ยนไป โดยในปี 1950 ถูกเปลี่ยนไปเป็นบ้านพักฟื้นเด็กกำพร้าและเด็กป่วย ภายใต้ชื่อใหม่ว่า Château Miranda ซึ่งบริหารโดยการรถไฟแห่งชาติของ belgium นั่นเอง ณ จุดนี้ปราสาทอันหรูหรากลายเป็นสถานที่พักเด็กหลายพันคน ได้เรียนรู้เล่นสนุกและฟื้นฟูจากสงคราม กลายเป็นช่วงเวลาที่อบอุ่นที่สุดของชาโตแห่งนี้ หลังจากปี 1970 เป็นต้นมานั้น ปราสาทมิแรนดาเริ่มชำรุดและไม่เหมาะกับการใช้งานตามมาตรฐานความปลอดภัยของยุคใหม่ โดยทางการรถไฟแห่งชาติของ belgium นั้นจึงหยุดใช้งานในปี 1991 หลังจากนั้นเป็นต้นมามันก็ถูกทิ้งร้างไร้ผู้ดูแลไร้การซ่อมบำรุง กลายเป็นบ้านของตำนานสยอง ภาพยนตร์ผีและการล่าท้าผี โดยมียูทูบเบอร์สายต่างๆสำรวจสถานที่ลึกลับทั่วโลกมาเยี่ยมชมอย่างมากมาย หลายคนเชื่อว่า ชาโตว์ เดอ นอยซี่ นั้นถูกสิงสถิตหลายภาพที่ปรากฏเผยให้เห็นเงาคล้ายเด็ก วิญญาณ และเสียงหัวเราะตอนกลางคืน แน่นอนว่าสิ่งเหล่านี้เป็นความเชื่อผสมตำนานสมัยใหม่ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าบรรยากาศที่ปกคลุมด้วยหมอก ความเงียบ และความทรุดโทรมของที่นี่นั้นทำให้มันดูมีชีวิตขึ้นมาจริงๆ ถึงแม้จะมีเสียงเรียกร้องให้อนุรักษ์ชาโตว์ เดอนอยซี่ แต่ที่น่าเศร้าที่สุดตระกูลเจ้าของดั้งเดิมไม่สามารถแบกรับค่าจ่ายบูรณะได้ ในปี 2017 ปราสาทถูกรื้อเกือบทั้งหมดโดยทางการ belgium นั่นเอง หลังจากอยู่มานานกว่า 150 ปี ปัจจุบันบริเวณเดิมเป็นเพียงซากฐานและป่าไม้ที่รกร้าง ชาโตว์ เดอ นอยซี่ จึงกลายเป็นเพียงความทรงจำของสถาปัตยกรรมที่เหลือแค่ในภาพถ่ายเพียงเท่านั้นเอง